จะไปแจกข้าวให้กับเด็กๆโรงเรียนตาลิกาประมาณ100กล่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับที่ร้านเราไม่ได้ใช้กล่องโฟมเราใช้กล่องพลาสติกอย่างดีนะครับ ไก่ขมิ้นนะครับไก่ขมิ้นนะครับ วันนี้เราก็ทำ100กล่องเป็นการทำบุญของร้านฟากิตอาหารตามสั่งนะครับแจกข้าววันนี้ให้กับเด็กๆโรงเรียนตาลิกาแล้วก็ที่เหลือเราก็ไปแจกให้คนอื่นต่อนะครับให้ใครก็ได้ <laughs> แจกให้ใครก็ได้ใช่ไหมอ้าวมาแล้วมาแล้ววันนี้เราไปส่งกับซาเล้งเลยนะครับ <laughs> เราไปส่งกับซาเล้งเลยนะครับเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ อ้าวจอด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  เอาจอดเลยครับจอดเลยเดี๋ยวไปส่งกับซาเล้งเลยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับทั้งหมด100กล่องนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับไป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 ใส่ซาเล้งเลยใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ใส่เลย วางเลยวางเลย นี่ครับ ได้เวลาแล้วครับได้เวลามื้อเที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวเด็กๆรออยู่นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหน ไปโรงเรียนตาดิกาไปส่งข้าวไปส่งข้าวโรงเรียนตาดิกาครับวันนี้ทำบุญ100กล่องนะทั้งหมด100กล่องนะครับ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วเอาไปเลยนู่นนู่นนู่นอันไหนอาคารไหนจ้าครู จ้าอาคารไหนเนาะ อาคารนู้อาคารนู้อาคารนู้ครับอาคารนู้ครับ นี่ครับอาคารนี้นะครับ นี่มาแล้วนะครับเด็กๆรออยู่นะครับตอนนี้เที่ยงพอดีครับเลท5 นาที <laughs> นี่ครับ มัสยิดอัตตะกวานะครับเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนนะเด็กๆนะเข้าแถวนะครับเข้าแถวนะครับ โอเค เอาละครับทางโรงเรียนก็ได้เตรียมของหวานด้วยนะครับนี่ได้เตรียมของหวานด้วยนะครับ ส่วนเราก็เอาข้าวมานะครับไก่นิ่งแกะก็ได้เดี๋ยวไก่นิ่งแจกเลย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนะครับ ใครจะเป็นคนแจกเอาใครเป็นคนแจกเอาสตาร์แจกก็ได้อ่ะ มา Ambil sudu mari sudu. ช้อนช้อน ช้อนด้วยช้อน Kak ini แจกช้อนมา นี่ครับได้แล้วได้แล้วเอาของหวานด้วยเอาของหวานด้วยเอาของหวานด้วยครับ Ambil nasi dulu. มานี่มานี่เอาของหวานด้วยเอา สรุปเหลือเนี่ยเยอะแล้ว ของครูcukup dah ni ครบแล้วนะของอุสตาดของครูครบนะ
ได้
Siapa dia อยากเติมก็เอาไปเลยนะที่เหลือใช่ไหม
Terima kasih.
คือ คนละกล่องนะครบแล้ว ส่วนที่เหลือก็เติมไปเลยนะ
ได้
อ๋อwaktu terima kasih tak.
Terima kasih ni.
เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอได้โอกาสต่อไปก็kalau ada mai pula.
Lepas tu minta terima kasih lah kat orang kumat eh. Boleh beri nasi ke budak-budak kita makan hari ni tu. Jadi kenyang dah separuh buat dia tu.
Ya, minta nambah rezeki panjang umur dah. Ya, ha. Terima kasih tak. โอเคนะครับรอบแรกเดี๋ยวรอบต่อไปถ้ามีเราก็มาแจกต่อ Lepas tu Ustaz, dah semula kalau ada, insya-Allah dah.
Ya, insyaAllah.
Lagu tu, insya-Allah. นี่กินแล้วกินแล้วกินแล้วเป็นไง เป็นไง Sedap tak? Sedap. เป็นไง อร่อยมากโอ้โหอร่อยมากอร่อยมากเอาอะไรpula เอาอะไรpula ฮะ Kena Kena อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยนะอย่าหลอกนะอย่าหลอกนะไม่หลอกนะโอ้ลูกค้าประจำใช่ลูกค้า VIP kita นี่โอ้น่ารักมากเลยนี่โอ้น่ารักมากเลยนี่ลูกค้า VIP นะวันนี้ได้กินของฟรีวันนี้อ้าวโอเค <laughs> จบแล้ว เอ้ย Ya berat kat ini ni. โอ้โหดูฮะ ซาเล้งไม่ยอมขึ้นเลยดูนี่น้ำหนักเท่าไหร่ถามก่อน54ไม่เชื่อ อ้าวส่วนที่เหลือจากเด็กๆเราก็ไปแจกต่อใช่ไหม แจกต่อแจกให้หมดเลย นะครับ ไปแจกต่อกันเลยครับ เอาละ แปะบ่มาเลย เอาไปเลย ไปเลย เอา แปดกล่องพอดีเลยครับ แปดกล่อง ไก่นี่ก็ได้เลย ไก่นี่ก็ได้เลย Bewo, bewo, bewo. เอาไป เป็นไง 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 ฮะ เป็นไง เสร็จแล้วใช่ไหม ภารกิจแจกข้าวนะครับ นี่แจกข้าวบางส่วนแล้วก็แจกให้ชาวบ้านด้วยนะ ไม่ใช่แค่แจกให้เด็กนักเรียนนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ